ก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับคอนเทนต์ทางบ้าน showcase นะ โดยที่วันนี้คนที่ส่งมาคือคุณเจดโดนะครับ ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับ โดยที่เขานำเสนอว่าคลิปนี้มันมีเรื่อง peak ๆอยู่ในช่วงท้ายเกม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามัน peak ตรงไหนเนาะ ในช่วงต้นเกมเขาบอกว่าเขาตั้งบอร์ดมาเป็นยอร์เดลนะครับ โดยที่เล่นเป็นลัมเบิลที่มี augment แบกแต่เลือกที่จะไม่ได้ roll ลัมเบิล3ดาวนะครับ ใช้ลัมเบิลแค่ 2 ดาวกับมี augment แบบนี้แบกไปยันเวล 10 เพื่อที่จะไปทำ5บาท3ดาวกันเลย เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันเป็นแบบนั้นได้จริงหรือเปล่าเนาะ แล้วก็เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่มีคอนเทนต์อยากจะนำเสนอผมก็สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจเลยนะครับ ลิงก์จะอยู่ที่ใต้ description นะ กดเข้ามาแล้วก็ส่งมาได้ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดผมถูกใจผมก็จะเอามาทำคลิปให้นะครับ ทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ส่งเข้ามาด้วยนะ โอเค ในช่วงต้นเกมนะครับ ตอนนี้เขาพยายามเปิดเวนยอร์เดลให้ได้เยอะที่สุด แต่ว่ายังเจอแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วเหมือนบอร์ดจะไม่ได้แข่งเลย มีแค่ลูลูที่เอาไปเป็นแท้งแล้วครับล่าสุด <laughs> เอาลูลูไปเป็นแท้งก่อนนะครับแต่ก็ตายไวเหลือเกินเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวแท้งนะ ต้นเกมผมว่าเขาน่าจะเสียเลือดเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหลือเลือดเท่าไหร่เนาะจนถึงรอบ stage 3นะครับ ตอนนี้เหลือ 89 แล้วด้วยนะ ในรอบวงเขาน่าจะอยากได้ธนูไหมเอาไปทำกุนซูอ่ะใช่ด้วยนะครับ เพราะว่าของ BS สำหรับ Rumble ที่มี augment เนี่ยมันคือกุนซู 2 อันแล้วก็อาร์คแอง1อันนะครับ หรือจะเป็นอาร์คแอง2อันกุนซู1อัน แต่ผมรู้สึกว่ากุนซู 2 อันจะดีกว่านะรอบนี้เขาได้มาเป็น Rumble 2ดาวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปลดล็อกตัวของป๊อปปี้มาจะเอามาเล่นเลยหรือเปล่า น่าจะต้องเอามาเล่นนะ แต่ยังเปิดเป็นยอร์เดล4ไม่ได้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดเราเปิดเป็นยอร์เดล4ได้เมื่อไหร่ เราจะมีโอกาสทำให้บอร์ดแข่งได้มากขึ้นนะ เพราะว่ายอร์เดล4มันจะทำให้เราเจอตัวยอร์เดลทุก turn เลยนะครับ จะทำให้บอร์ดเราอัปเกรดแน่นอนนะ ผมว่าน่าจะไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเนาะสำหรับ comp นี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะเล่นกันเป็นหมดแล้วนะครับ ก็เป็น comp ที่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะเจอน้อยลงนะเพราะว่าบอร์ดอื่นมันเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับยอร์เดลถ้าเกิดเรา snowball ได้อะมันมีโอกาสไปทำอะไรเวอร์ๆได้เยอะนะ อย่างเช่นแบบ4บาท3ดาว 5บาท3ดาวอะไรแบบเนี้ยกลับกันนะครับถ้าเกิดช่วงต้นเกมทำมาไม่ดีแล้วฝืนที่จะเล่นบอร์ดนี้ต่อ ผมว่ามีโอกาสที่จะแพ้ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะบอร์ดเนี้ยมันต้องการไอเทมค่อนข้างเยอะเว้ยเพราะว่าตัวละครมันไม่ได้เป็นตัวที่แพงนะมันเป็นตัว2บาท3บาทแบกครับมันต้องการไอเทมเยอะนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราเปิด 8 ได้เมื่อไหร่โอกาสที่จะ comeback ได้มันก็เยอะนะครับสำหรับบอร์ดนี้เพราะมันจะแจก value แจกของอะไรทุก turn เลยเนาะตอนเราเปิด 8 ได้นะครับโอเคก็จบ stage 2เรียบร้อยตอนนี้เขาก็เงิน 50 แล้วด้วยนะครับกับเลือดที่เหลืออยู่ประมาณ89 ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ อันนี้มีออฟทองมาให้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นไอเทมอะไรหรือเปล่าสำหรับอันนี้โอเคเขาเลือกที่จะ roll นะตอนเวล5นะครับตั้งบอร์ดหายอเดอร์มาลงแล้วได้มาเป็นไอเทมนะล็อบบี้นี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น loot subscription เนาะโอเคแล้วเปิดเป็นไอเทมมาได้มาเป็นอาร์คแองให้ไอตัวของลัมเบิลด้วยค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าบอร์ดก็พอจะไปเวล9ได้แล้วแหละ น่าจะไม่ได้ roll เวล8เนาะส่วน augment ที่ 2 นี่ถ้าให้ผมเดาเขาน่าจะหยิบเป็นเพสโบอ่ะจริงด้วยครับเพราะว่าเขาน่าจะอยากได้เงินไปอัพเวลแน่นอน เล่นยอร์เดลสามารถไปจบบอร์ดไลท์ซิกแบกช่วงท้ายก็ได้นะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับน่าจะเป็นคลิปที่แล้วด้วยมั้งลองสามารถย้อนไปดูได้นะเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะครับในช่วงนี้เนาะเล่นยอร์เดลไปเปิดยอร์เดล8แล้วค่อยไปเฟกบอร์ด เป็นบอร์ดนั้นตอนเวล9ก็ได้นะครับ ก็โอกาส top four ก็เยอะอยู่เนาะแต่ไม่รู้ว่าคุณ เจโดเขาจะไปทำแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่ผมเดาน่าจะไม่ทำเนาะเพราะว่าเขาไปเล่นเวล10ทำ5บาท3ดาวเลยอะนั่นแหละครับน่าจะเป็นบอร์ดนี้ยาวๆไปยันเวล10อะเนาะแล้วลัมเบิลตัวนั้นมันเอาให้ไงตอนนี้ win streak ยาวๆเลยนะครับส่วนในรอบวงนี้เขาน่าจะอยากได้ล็อตไหมหยิบล็อตหรือเปล่าหรือเอาเป็นอะไรน่าจะต้องล็อตแหละครับเพราะว่ายอเดลยังไงก็ต้องอยากได้ล็อตอยู่แล้วเนาะเพราะว่า comp ยอเดลมันต้องการล็อตหลายอันอยู่เนาะโอเคตอนนี้ก็เจอเคนเนน2ตัวใน shop นะครับเพราะว่าปลดล็อกมาได้แต่ยังเปิดเป็นยอเดล6ได้ไหมได้นะครับสามารถเปิดเป็นยอเดล6ได้เนาะเขาเลือกที่จะทำหรือเปล่า ยังไงเอ่ยจริงๆต้องทำนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดยอเดล6ได้มันจะทำให้เราได้ roll ฟรีทุก turn นะครับบอกเลยว่าน่าจะรวยมากๆแน่และเรียบร้อยครับทำจริงด้วยเนาะลงไปเป็นยอเดล6เรียบร้อยนะครับตอนนี้แล้วผมก็คิดว่าเขาน่าจะเก็บ roll ฟรีไปยาวๆยันเวล10แน่นอนไม่รู้ว่าจะแอบแวะ roll หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่อะเนาะ <laughs> โอเคแล้วตอนนี้ปลดยอเดลมาอีก2ตัวนะครับถ้าเกิดขึ้น8ได้สามารถเปิดเป็นยอเดล8ได้เลยเขาเลือกที่จะทำตอนนี้เลยไหมแล้วเจอยางละ2ตัวด้วยใน shop โอ้โหเป็นเรื่องแล้วไงเหมือนเขาจะยังใจเย็นนะครับไม่เลือกที่จะอัพเวลเนาะเพราะว่าเงินน่าจะไม่พอด้วยแหละ <laughs> ก็เล่นบอร์ดนี้ไปก่อนนะครับ ลัมเบอร์ตัวนี้มันเอาให้จริงๆเว้ยทุกคนคือ win streak ยาวๆเลยนะครับตอนนี้ยังไม่แพ้เนาะแพ้ช่วงแรกไปนิดหน่อยเองหลังจากนั้นคือ win streak ยาวๆเลยนะครับแล้วจบรอบ creep stage 3ตรงนี้คือจะขึ้น8เลยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คือตัวยอเดอร์ครบแล้วเนาะสามารถเปิด8ได้แล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นเลยไหมแต่ถ้าเป็นผมผมจะขึ้นเลยนะเพราะว่ายิ่งขึ้นไวมันก็จะยิ่งทำให้เราได้ของได้อะไรก่อนนะครับแต่จริงๆขึ้น turn หน้าก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้น turn เนี้ยผมกำลังจะพูดแล้วว่าถ้าขึ้น turn เนี้ยเงินมันจะหมดได้แล้วแต่เขาก็ขึ้นไปแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยไปลุ้น augment ที่3แล้วกันว่าจะเป็น augment econ ให้เรานะครับยิ่งขึ้นไวมันก็จะยิ่งดีแหละแต่ว่าขึ้น4-2ก็ไม่แย่เนาะ turn เดียวเอง <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็เปิด8เรียบร้อยแล้วก็น่าจะไม่น่าจะ roll เวล8แหละเขาน่าจะเก็บอะไรไว้ยาวๆเลยแหละ roll ฟง roll ฟรีอะไรพวกนี้ไป roll อีกทีน่าจะเวล10แล้วมั้งหรืออาจจะ roll เวล8หาฟิต2ดาวก่อนแล้วก็หาตัว2ดาวเพิ่มนะครับของยอเดอร์เนาะไม่รู้นะครับวันนี้แต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่ทำนะผมจะไปเวล9เวล10เลยนะครับ augment สุดท้ายมาแล้วครับไม่รู้ว่าเขาจะเลือกเป็น augment econ หรือเปล่าหรือเอาเป็น augment combat ดีแต่ถ้าเกิดจะเล่นเอาชัวร์เอาชนะจริงๆผมว่าหยิบเป็น combat ก็ไม่แย่นะแต่ถ้าเกิดอยากเล่นแบบคอนเทนต์จริงๆผมว่าเอา augment econ มาน่าจะดีกว่านะแล้ว reinforcement ตรงนี้อาจจะเป็นตัวเลือกหรือเปล่าเพราะว่าหยิบ reinforcement มาจะทำให้เรา ซื้อตัว4บาทถัดไปกลายเป็นตัว2ดาวเลยนะครับแล้วยิ่งเขามีฟิตตอนนี้มีอยู่ประมาณ2ตัวแล้วถ้าเกิดเขาซื้อมาเป็น2ดาวเท่ากับเขามี5ตัวแล้วนะครับหายแค่ไม่กี่ตัวมันก็จะ3ดาวได้แล้วถ้าเกิดเขาดวงดีพอได้จากยอเดล8อีกคือฟิต3ดาวน่าจะเป็น win condition ให้เขาได้นะตอนนี้นะครับ จากที่ผมไปส่องๆมานะครับ ไม่มีใครเล่นตัวของฟิตเลยในล็อบบี้นี้บอกเลยว่ามีโอกาสฮิต3ดาวค่อนข้างเยอะเนาะตอนนี้เขาได้ฟิต2ดาวเรียบร้อยนะกบนรกนะครับเขาเหมือนจะเก็บไอตัวของป๊อปปี้ด้วยนะ อาจจะทำ3ดาวหรือเปล่า ถ้าเกิดได้ป๊อปปี้3ดาวมา มันจะทำให้ตัวแท้งเราค่อนข้างจะถึกแล้วเนาะก็ไม่รู้ว่าจะ3ดาวได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาไม่ roll เลย แล้วรอบนี้คือเจอป๊อปปี้ตัวที่ 8 ไปแล้วขาดที่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ด้วยความที่ยอเดลมันจะเสกตัวยอเดลมาให้ทุก turn อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยมีโอกาสฮิตได้แล้วเนาะก็ขาดแค่1ตัวนะครับ แล้วมาในรอบนี้คือเจอเลย <laughs> เป็นเรื่องบอกเลยว่าน่าจะมีโอกาสชนะเยอะมากแล้วครับตานี้ แต่มันจะมี1บอร์ดที่ค่อนข้างจะตึงมือพอควรนะก็คือบอร์ดที่2นะครับบ้านนั้นเหมือนจะเล่นเป็นอินว o เกอร์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ใช้เป็นลิซันดาแบกนะ โอเค ตอนนี้คือบอร์ดของคุณเจตโดนี่น่าจะขึ้น9ได้แบบสบายและไม่รู้ว่าเวล9นี่จะแวะ roll หรือเปล่านะครับ แต่ดูจากทรงแล้วก็น่าจะไปเวล10แน่นอนเขาเลือกที่จะทำเป็นไททันไปเลยนะ ไททันชิ้นนี้น่าจะเอาไปใส่ให้ กบนรกหรือเปล่า แต่ว่าไอ้กบตัวนี้ใส่ไททันไม่ค่อยจะเก่งนะครับเขาน่าจะต้องลุ้นJG ให้กบอ่ะ เพราะว่ากบมันต้องการ JG นะ โอ้โห เราเจอด้วยนะครับ มีล็อตอยู่ เลือกที่จะหยิบไหมทำ JG ให้กบ เลือกที่จะไม่หยิบนะครับ มาเป็นดาบ เอาไปทำอะไรเอ่ย ให้ผมเดาเอามาทำเป็นโชจินไหม แต่จริงๆน่าหยิบ JG ให้กบนะ เพราะว่ากบมันจะเป็นตัวแบกเราในช่วงกลางเกมได้ค่อนข้างดีนะ มันเข้าไปล้วงได้นะครับ ได้ JG มันคือมันน่าจะเก่งเลยอะแล้วเอามาเป็นดาบแบบนี้ เลือกที่จะทำของอะไร โอ้โห แล้วทุบออกมาได้ล็อตด้วยครับ ทำ JG หน่อยไหมให้กบขอร้องช็อตนี้ สักทีขอร้อง <laughs> JG ให้กบเลยครับ เพราะว่ากบมันต้องการ JG จริงๆ แล้วได้มาเป็นกากอยด้วย ได้ของแทงเพิ่มนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วกบตัวนั้นเข้าไปล้วง ถ้าเกิดมันมี JG คือมันจะแทงแรงมากๆเว้ยทุกคน เนี่ยเห็นปะขนาดมันไม่มี damage มันยัง 6,000 เลยอะถ้าเกิด skill มันคีได้นี่คือมันจะเก่งกว่าเยอะเลยนะ ทำไหมยังไงดีกบตัวนี้จะได้ JG ไปถือหรือเปล่านะครับ ผมลุ้นยิ่งกว่าอะไรอีกนะตอนนี้เนี่ย <laughs> แล้วมาในรอบนี้เหมือนเขาจะเอา JG ไปให้ทีโมถือ ผมว่าเอาไปให้ฟิตถือน่าจะดีกว่าปะครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ รอบนี้เจอเป็นบอร์ดไดโนเสาร์นะ แต่ว่าไดโนเสาร์ตัวนี้ไม่มี IE นะครับ damage ไม่น่าจะพอหรือเปล่า แล้วบวกกับป๊อปปี้ของฝั่งคุณเจดโดนี่คือ 3 ดาวไปแล้วด้วยนะครับ ก็น่าจะถึกพอควรเลย น่าจะชนะได้นะ fight นี้นะครับไดโนเสาร์ตัวนั้นคือแบกไม่ไหวเนาะเพราะมันไม่มีของ damage นะครับ ไอตัวของลัมเบิลนี่คือไม่ 3 ดาวแต่ damage ก็พอแบกได้อยู่นะ มันต้องการยืนนานๆนะครับไอตัวของลัมเบิลเนาะมันต้องการ scaling จากกุนซูแล้วก็อาร์คแองนะครับถ้าเกิดมีตัวแท้งถึกๆให้มันคือมันน่าจะจ่าย damage ได้เรื่อยๆแน่นอนนะครับแล้วรอบนี้เจอเป็นบอร์ดที่ 2 ที่ค่อนข้างจะตึงเลย มีลิซันด้า2ดาวกับสเวน2ดาวนะครับกับ ไอตัวของกาเลนด้วย 2 ดาวนะ คือจะไหวหรือเปล่านะครับ ตัวของฟิตเข้าไปล้วงแล้วลิซันด้าตายไปแล้วครับแล้วเหมือนจะสู้ได้นะ เพราะว่าฟิตตัวนี้เข้าไปล้วงตัวหลังให้นะ ถ้าเกิดมันมี JG คือมันจะเก่งกว่านี้นะ เอ้นี่ขัดใจผมหน่อยหนึ่งว่ะไม่ใส่ JG ให้ฟิตเนี่ยโอเคในรอบวงนี้เขาเลือกหยิบเป็นอะไรดีครับสำหรับไอเทมให้ผมเดาน่าจะเอาเป็นเอามาเป็นของแท้งเนาะน่าจะต้องการของแท้งเพิ่มนะเพราะว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยข่าวกาดน่าจะดีสุดแล้วนะครับประจวบเหมาะกับจังหวะนี้เขาได้เคนเน่น3ดาวมาด้วยบอกเลยว่าน่าจะถึกเอาเรื่องแล้วครับสำหรับบอร์ดของคุณเจตโดตรงนี้ได้มาเป็น dupe ฟ้าอีกด้วย1อันนะครับอันนี้เขาน่าจะเก็บไว้ให้ลัมเบิล3ดาวแน่นอนนะขาดลัมเบิลอีกประมาณ3ตัวเนาะแต่ว่าจะขึ้น10แล้วไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับแล้วก็ซื้อเคนเน่น3ดาวไปเรียบร้อยนะย้าย JG ให้ฟิตหน่อยไหม <laughs> โอเคแล้วก็ได้อยู่แล้วบอร์ดนี้ก็โอเคทรงๆไปได้อยู่นะเราถอดกากอยเอามาใส่ให้เคนเน่นนะครับตอนนี้เราเลือกที่จะอัพเวลเรื่อยๆตอนนี้ก็ใกล้จะขึ้น10ได้แล้วขาดอีกแค่ประมาณ ไม่กี่ไอ้นี่เองนะ20กว่าบาทก็น่าจะขึ้น10ได้แล้วนะรอบนี้เจอเป็นบอร์ดนะอันนี้น่าจะบอร์ดของที่2หรือเปล่าเล่นเป็นยูนาร่าน่าจะยูนาร่าเฟกเนาะไม่รู้ว่าจะสู้ยอร์เดลตรงนี้ได้หรือเปล่าแต่ให้ผมเดาตอนนี้เหมือนจะยังสู้ไม่ได้ปะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามคือยังไม่2ดาวเลยครับแล้ว backline คือ damage ไม่น่าพอนะก็เลยแพ้ไปนะครับตอนนี้คือคุณเจตโดนี่คือ win streak ยาวๆยังไม่มีใครเอาลงเลยแล้วเหลือ3คนสุดท้ายแล้วด้วยเลือดเหลือ89ตรงนี้ผมว่าน่าจะขึ้น10ได้สบายอยู่แล้วครับโอเคเก็บของรอบนี้ได้มาเป็น dupe อีก1อันเท่ากับตอนนี้ขาด rubble อีกแค่ประมาณ2ตัวเท่านั้นนะเหลือที่จะขึ้น10เลยไหมยังนะครับเก็บเงินไว้ที่50ก่อนยังใจเย็นอยู่กะไปเล่นหลังรอบ creep นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเล่นหลังรอบ creep เราจะได้เงินค่อนข้างเยอะในการ roll เนาะเราเก็บดอกเบี้ยไว้ก่อนดีกว่าเขาน่าจะคิดอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นผมนะขาดเงินอีกแค่ไม่กี่บาทเราจะขึ้นเวลได้อะผมอัพไปเลยเว้ยผมไม่สนดอกเบี้ยแล้วครับ ลงตัวไปให้มีโอกาสชนะเยอะขึ้นดีกว่าเนาะแต่ว่าอันนี้คือบอร์ดเขาน่าจะนำคนอื่นเยอะแล้วแหละก็อาจจะทำให้ไม่ต้องซีเรียสตรงนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นผมผมจะอัพขึ้น10ไปเลยเนี่ย <laughs> โอเครอบนี้เจอเป็นบอร์ดที่2นะ เล่นเป็นลิซานด้าแบกนะครับแล้วเหมือนจะสู้ไม่ได้แล้วหรือเปล่าเพราะฝั่งตรงข้ามคือค่อนข้างจะฮิตมีไอเทมอะไรค่อนข้างจะดีเลย ก็เลยสู้ไม่ได้หรือเปล่า fight นี้ลิซานด้าตัวนั้นจะเอาให้ไหม ยังไงโอ้โหยังไหวอยู่นะครับด้วยความที่ คุณเจโดเขามีตัวแท้งที่ค่อนข้างถึกแล้วเนาะก็เลยทำให้ชนะ fight นี้ไปได้นะครับโอเคแล้วขึ้น10รอบนี้เลยหรือเปล่ามี roll ฟรีอยู่ประมาณ14ครั้งเท่ากับเทียบเป็นเงินก็ประมาณ28บาทค่อนข้างจะเยอะเอาเรื่องเลยเนาะแล้วได้เป็น dupe ฟ้ามาอีกแล้วครับยอเดลที่คุณเจโดเล่นตรงนี้คือแจก dupe ฟ้าค่อนข้างดีเนี่ย โอเค roll ครับเขาน่าจะเก็บ reinforcement ไว้ใช้กับฟิตละมั้งน่าจะทำฟิต3ดาวแล้วครับ โอเคขาดอีกประมาณโอ้โหเราเจอตัวนี้มาเท่ากับขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นนะครับสำหรับฟิต แล้วซื้อสเวนมาด้วยเนาะเพราะว่าสังเกตเห็นฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเก็บสเวนหรือเปล่าไม่รู้นะครับถ้าเกิดเขาทำสเวน3ดาวได้นี่มีโอกาสที่จะแพ้เยอะอยู่นะก็เลยเลือกที่จะตัดออกมาก่อนนะครับหรือแค่จะเอาไปเล่นเพื่อที่จะเปิด Juggernaut อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าไอตัวของชิวน่ามันเป็น Juggernaut อยู่แล้วอ่ะโอ้โหเราแจก dupe ฟ้าอีกแล้ว แล้วได้มาเป็นชิวาน่า2ดาว น่าจะได้จาก loot subscription นะครับ แล้วอยู่เวล 10 แบบนี้ชิวาน่า3ดาวเป็น win condition สุดท้ายหรือเปล่า เอาเป็นสเวนลงไปนะ ติด Juggernaut เพิ่มนะครับ เราเจอซิกเรียบร้อย แล้วได้ซิก2ดาวเลยด้วย แล้วเขาเอาซิกไปลงไว้ตรงนั้นทำไมไม่ใส่ของให้ซิกมันวะ <laughs> จริงๆอ่ะขึ้น10มาแบบนี้ผมว่าน่าจะย้ายของให้ซิกดีกว่านะครับ ไม่งั้น ตัว 5 บาทอ่ะมันจะไม่ได้ใช้ value นะ ถ้าเกิดไม่เอาของใส่ให้มันนะครับแล้วของที่ใส่ให้ลัมเบิลตอนเนี้ยใส่ให้ซิกได้นะ แล้วเจอโชจินด้วยน่าจะต้องหยิบโชจินให้ซิกนะ คือเก่งเลยอ่ะแล้วก็เอา JG ให้ซิกอ่ะซิกคือของ BAS เลยก็เป็นกุนสู้โชจิน JG คือ BAS เลยแล้วเขาเลือกหยิบมาเป็น red buff นะครับ red buff ก็ไม่แย่นะใส่ให้ซิกนะครับ แต่ว่า ก็ได้แหละ เพราะว่าเขาน่าจะขาดตัดฮิวเนาะ ก็ดีอยู่ครับ แต่เป็นผมผมจะไอ้นี่ไว้ <laughs> ผมจะหยิบของ BS ให้ซิกเลย เพราะฝั่งตรงข้ามคือเขาไม่ได้เป็นตัวฮิวเลือดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็หยิบมาเป็นของ BS ให้ซิกน่าจะแรงกว่าเนาะ รอบนี้ก็แพ้ไปนะครับ เพราะว่าเริ่มสู้ไม่ได้แล้วฝั่งตรงข้ามเริ่มฮิตนะครับ โอเค ต้อง roll แล้วแหละ ตอนนี้ win condition น่าจะต้องเป็น 5 บาท 3 ดาว แล้วได้ฟิตมาจากยอร์เดลอีกแล้วเลือกที่จะขายลัมเบิลทิ้งไปเลย แล้วเจอเป็นฟิต3ดาวเรียบร้อยครับ ตรงนี้จะชนะฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่า แต่ว่าต้องถอด JG ให้กบนรกนี่หน่อยไหม เอาเลือกที่จะ nerf board ด้วยครับ ต่อให้ฝั่งตรงข้ามไง <laughs> เป็นเรื่องแล้วไงแบบนี้ แล้วฝั่งตรงข้ามขาดสเวนอีกแค่ตัวเดียว แต่ว่าสเวนตัวนี้คืออยู่ที่คุณเจดโด1ตัวนะครับ เท่ากับขาดใน shop อีกแค่1ตัวเท่านั้นที่จะต้อง roll ให้เจอนะสำหรับฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วครับเลือกที่จะ roll ชิวาน่าเรื่อยๆไงตอนนี้เหมือนจะเก็บแค่ตัวชิวาน่าเท่านั้นนะที่จะทำ3ดาวนะครับซิกเติกอะไรไม่เก็บมุ่งตรงยิงตรงไปที่ชิวาน่าเลย แต่ว่าเหมือนเงินจะหมดแล้วนะ อาจจะ roll ยังไม่ฮิตหรือเปล่าขาดชิวาน่าอีกประมาณ 2-3 ตัวนะครับมันโอกาสเจอน้อยอ่ะฝั่งตรงข้ามคือเวล8เองแล้วเขาไม่ได้ซื้อตัว 5 บาทเลยครับแล้วคุณเจโดตรงนี้คือไม่ได้ซื้อตัว 5 บาทตัดตัวใน pool มาเลยอ่ะมันมีโอกาสที่จะเจอค่อนข้างน้อยเนาะ ไม่รู้ว่าจะฮิตหรือเปล่าขาดชิวาน่าแค่ 2 ตัวนะครับ ยังไงขายบอร์ดเลยไหมเลือดเหลือเยอะ <laughs> ถ้าเป็นไอบอลเพื่อนรักผมนี่คือขายบอร์ดไปแล้วนะ ฟิต3ดาวนี่คือเงินแหล่งเงินชั้นดีเลยอะโอเคเอาไงขายไหมมันจะยังนะครับยังใจเย็นอยู่พยายามหาเรื่อยๆ roll ชิวๆไม่ได้ซีเรียสเลือดเหลือเยอะไง roll เลยไหมขายเลยไหมขายบอร์ดเลยหรือเปล่าเอาไงยังนะครับยังใจเย็นอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามฮิตลิซันด้า3ดาวไปแล้วไงแล้วเหมือนจะเป็นเรื่องแล้วไงตอนนี้คือน่าจะสู้ไม่ได้นะครับถ้าจะให้ได้คือน่าจะต้องเอาฟิต3ดาวตรงนี้ลงไปเล่นนะแต่ฟิต3ดาวตรงนี้ลงไปเล่นก็มีโอกาสที่จะไม่ชนะอยู่นะเพราะว่าลิซันด้าคือมันมี skill ทำให้ตัวฝั่งตรงข้ามตีช้านะครับ โอเคแล้วเหมือนจะแพ้ fight นี้จริงด้วยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาฮิตแล้วอ่ะมันสู้ไม่ได้แล้วขาดสเวนอีกแค่ตัวเดียวด้วยเวล8เขาฮิต5บาทเอ้ย4บาท3ดาวได้ไงวะฝั่งตรงข้ามดวงดีจัด โอเครอบวงรอบนี้หยิบไปอะไรดีน่าจะต้องเอามาเป็นของแท้งไหมโอ้โหแล้วของแท้งจริงด้วยนะครับแต่ผมเอาเป็นของ damage น่าจะดีกว่าปะเมื่อกี้ผมพูดผิด เพราะว่าน่าจะหยิบของ damage ดีกว่า โอเคตอนนี้เขาน่าจะต้องขายบอร์ดแล้วหรือเปล่าถ้าจะเอาแบบมันๆจริงๆขายบอร์ดหาชิวนา3ดาวที่ขายอีก2ตัว มันจะฮิตจริงเหรอวะไอ้เชี่ยผมไม่เห็นภาพจริงๆนะเนี่ย คือเขาไม่ได้ตัดตัว5บาทไปเลยอะตัว5บาทมันอยู่เต็ม pool เลยอะทุกคนแล้วขาดชิวนาอีก2ตัวแบบนี้มันมีโอกาสฮิตสักกี่เปอร์เซ็นต์กันวะไอ้เหี้ยมันยากอยู่นะเนี่ยแต่ถ้าทำได้โอกาสชนะมันก็ค่อนข้างเยอะละมั้งทุกคนโอเคแล้วฝั่งตรงข้ามคือ nerf ให้ด้วยนะครับเอาไอ้นี่ขึ้นมาข้างหน้าเลยลิซด้าเอาอะอันนี้มันเกมอะไรกันครับเนี่ยต่างคนต่าง nerf board <laughs> เป็นเรื่องแล้วไงฝั่งตรงข้ามคือ nerf ให้นะครับคือในโหมด GSOT มันกดมาด้วยกันไม่ได้นะอันนี้คือน่าจะไม่ได้กดมาด้วยกันแน่นอนอะแต่ผมไม่รู้ว่ามันกดดักได้หรือเปล่าแต่มันไม่น่าปะวะอันนี้คือไม่น่าจะได้เตรียมกันมั้ง แล้วฝั่งตรงข้ามคือ nerf board ให้นะครับเพื่อที่จะยื้อเวลาฝั่งตรงข้ามไม่รู้ว่าจะรอให้คุณเจโดตรงนี้ฮิตชิวนา3ดาวหรือว่าจะหาสเวน3ดาวซะเองนะครับแล้วมาในรอบนี้คือขายบอลเลยไหมไปเลยหรือเปล่าไหนๆฝั่งตรงข้ามเขาก็ nerf ให้ขนาดนี้แล้วมันก็ต้องจัดหน่อยละมั้งขายบอลเลยหรือเปล่า5บาท3ดาวชิวน่า1ตัวเท่านั้นเอ้ยชิวน่า2ตัวเท่านั้น ยังไงครับเลือกที่จะ roll ต่อโดยที่ไม่เก็บตัว5บาทเลย <laughs> มันเจอโอกาสเจอน้อยอ่ะขายเลยไหม จัดเลยไหมจัดสักหน่อยไหม ยังนะครับยังใจเย็นอยู่ <laughs> โอเคโอเคได้ครับได้แล้วเขาเหมือนเขาจะ nerf board หรือเปล่ารอบนี้ โอเคฝั่งตรงข้ามไม่ nerf แล้วเนาะฝั่งตรงข้ามคือกะเล่นเอาชนะแล้วไงแต่ว่าคุณเจดโดคือน่าจะสู้ไม่ได้อยู่ดีแล้วเพราะว่าลิซันด้า3ดาวคือถ้าเกิดไม่ nerf board ยังไงมันก็ไม่ไหวอะต่อให้มีเอาแล้วเขาไม่ได้เอาฟิตลงนี่หว่าผมเพิ่งเห็นนะครับตอนแรกผมคิดว่าเขาเอาฟิตลงไปเล่นนะ <laughs> เล่นอย่างกระเตรียมกันมาเลยวะ <laughs> ไม่รู้ว่าเตรียมกันมาหรือเปล่าเนี่ย ยังไงครับตอนนี้ จะฮิตหรือเปล่าไอ้ผมลุ้นจัดเลยเนี่ยมันโอกาสน้อยมากนะเว้ยคือเซตเนี้ยตัว5บาทมันเยอะตัวใน pool อะแล้วเขาไม่ได้เก็บตัว5บาทตัวอื่นมาเลยมันก็เลยโอกาสเจอน้อยอะนะ จะฮิตหรือเปล่ายกเว้นจะได้ dupe ทองจากในรอบคีปตรงนี้ เอาแล้วครับไปแล้วแผนการสุดท้ายขายบอร์ด5บาท3ดาวแต่ยังไม่ขายฟิตนะใจเย็นอยู่นะครับถ้าเกิดขายฟิตได้นี่เงินอาจจะได้มาเป็นโอ้เกือบ150เลยนะ โอเคมีเงินอยู่100กว่าบาทครับตอนนี้เราชิวหน้าอีก2ตัวแล้วเลือกที่จะเก็บตัว5บาทแล้วไงอันนี้คือเพิ่งเริ่มรู้นะครับว่าต้องเก็บแล้วไงเก็บปุ๊บเจอชิวหน้าปั๊บเท่ากับตอนนี้ขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับชิวหน้าเราจะฮิตหรือเปล่าถ้าเกิดเข้า stage หน้าคือถ้าเกิดไม่ฮิตมันจบแล้วเอาแล้วเรียบร้อยไง <laughs> แล้วฮิตจริงด้วยนะครับชิวหน้าตัวสุดท้ายมันออกมาจริงๆถ้าเป็นผมนี่ผมเล่นแบบนี้คือผมไม่ฮิตแน่นอน <laughs> ดวงผมไม่ดีพอเดโอเคได้รูปทองไหมมาตอกย้ำความสำเร็จยังนะครับไม่ได้โอเคไปครับชิวน่า3ดาวแล้วฝั่งตรงข้ามมีสเวน3ดาวไปแล้วด้วยครับเมื่อกี้ ชิวด้า3ดาวตัวนี้จะเอาให้ได้ไหมนะครับแต่มัน5บาท3ดาวมันก็ต้องสู้ได้หน่อยละมั้งแล้วเหมือนจะเล่นลิ้นด้วยไงไม่ซื้อเลยนะครับกลัวฝั่งตรงข้ามกดยอม เอาวะเฮ้ยเอาวะเจ็ดโดเอาวะเรียบร้อยครับชิวนา3ดาวตัวนี้ จะชนะ4บาท3ดาว2ตัวได้หรือเปล่าครับที่เป็นสเวนกับลิซันด้าแต่ชิวนาคือไม่ได้เปลี่ยนของไม่ได้อะไรเลยนะครับใส่เป็นของเวท <laughs> กับของแท้ง1ชิ้นแล้วชิวนาเป่าไปครับตัวอื่นตายหมดนะครับเหลือแค่สเวนกับลิซันด้าตรงนี้แต่เหมือนชิวนาจะโดน stun นะครับแล้วฟิตตัวนั้นคือเข้าไปล้วงแล้วชิวนาโดน skill ลิซันด้าตายห่าไปเลย <laughs> ไอ้ นี่ผมเอาอะไรมาให้ทุกคนดูวะ <laughs> ว่าคลิปนี้ลงดีหรือเปล่าวะเนี่ยแต่ไหนๆก็ตัดมาแล้วนะก็เอาลงแล้วกัน โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะทุกคนถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยในที่นี้ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ <laughs> นี่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเชียร์อะไรวันนี้คลิปนี้
The life revive you, even now.